Overdrive Guitar Contest 14, The Vibrations on a String.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวิชญ์ เทพบุตรครับ ได้เบอร์ 2ครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากครับ เมื่อคืนนอน 5 ทุ่มครับ นอนหลับครับ ให้ 11 เลยครับ มั่นใจครับ น้องรักครับ ฝึกซ้อมเยอะๆนะครับ แล้วมาเจอกับผมครับ อย่าลืมมาดูงาน Overdrive Contest ครับ ที่สยามพารากอนครับ รอบชิง วันที่ 31 มกราคมครับ ขอบคุณครับ
Overdrive Guitar Contest 14, The Vibrations on a String. วันเสาร์ที่ 31 มกราคมนี้ ไปเป็นกำลังใจในรอบชิงชนะเลิศ กับ 12 มือกีตาร์ที่ Parc Paragon สยามพารากอน เริ่มงาน 4 โมงเย็น เริ่มแข่ง 6 โมงตรง เข้าชมฟรี มาร่วมลุ้นกัน ใครจะเป็นแชมป์คนต่อไป Overdrive Guitar Contest 14, The Guitar Battle PMG OVD ACET สมาคมศิลปินไทย ขอเสนองานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 14 The Vibrations on a String รอบชิงชนะเลิศ เสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 สยามพารากอน รายละเอียดเพิ่มเติม OVD PMG Line at PRA 081 234 5207 สนับสนุนโดย Overdrive Guitar Contest 14, The Vibrations on a String.